สวัสดีครับผมเซลล์คุงนะครับ วันนี้เซลล์คุงมาแนะนำโปรโมชั่น Neta v สำหรับเดือนมิถุนายนนะครับผมมีโปรอะไรบ้างสำหรับลูกค้าที่สนใจจะออกช่วงนี้ มีรถส่งมอบพร้อมเลยนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเข้ามาทำเรื่องจองจัดเรียบร้อย ผ่านเรียบร้อย ลูกค้าสามารถนัดวันรับรถได้เลยนะครับ โปรเดือนนี้นะครับมิถุนายนนะครับ โปรแรกนะครับของกสิกรนะครับ จะมี นะครับขับฟรี 90 วันนะครับผม ซึ่งดอกเบี้ยก็จะแพงกว่านิดเดียวนะครับ นิดหน่อยครับ 25 สตางค์นะครับต่องวดเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าสนใจโปรนี้ก็ติดต่อได้เหมือนกัน ส่วนต่อไปนะครับ โปรกรุงศรีนะครับ กรุงศรีนะครับถ้าจะเป็นลูกค้าเก่าของกรุงศรีนะครับ ประวัติดีนะครับ จะได้ฟรีไปเลยครับ ดาวน์0%นะครับ อันนี้สำหรับลูกค้ากรุงศรีถ้าเป็นลูกค้าเก่าลองได้เลย ลองยื่นเรื่องได้เลยนะถ้าประวัติดีได้โปรนี้ไปเลยนะครับ ดาวน์0%นะครับ ส่วนต่อไป TTB นะครับ โปรนี้นะครับ TTB นะครับ เป็นโปรข้าราชการนะครับผม ถ้าลูกค้ามีเป็นข้าราชการหรือ กบขนะครับผม ก็จะได้โปรนี้เลยครับ ดอกเบี้ยจะถูกกว่าบุคคลธรรมดานะครับ 0.2 เลยนะครับผม แต่ละงวดนะครับผม อันนี้แล้วแต่เครดิตของลูกค้าอีกแต่ละท่านด้วยนะครับ ถ้าเครดิตดีก็ฟรีศูนย์ดาวน์0%ไปเลยนะครับผมนะครับ ส่วนใครสนใจสีไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์คุงนะครับผม ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่น บางเดือนนะครับ ก็จะมีแถมบัตรสตาร์บัคนะครับ มูลค่า 500 บาทนะครับ อย่างช่วงนี้เดือนนี้ครับ ก็จะมี วันที่ 15 ถึง 18 นี้นะครับ ก็จะมีจองในช่วงนี้ครับ ก็จะได้บัตรสตาร์บัคมูลค่า 500 บาท บวกอีก 200 บาท ในกรณีลูกค้าเลือกฟิล์มของลามิน่าด้วยนะครับผม โอเคสำหรับ โปรนี้นะครับ ใครสนใจเดือนมิถุนายนนะครับ ติดต่อเซลล์คุงเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม